วิธีการแง่งกันอันนี้แง่งปีที่สามแล้ว เขาต้องปรับด้านตัวปีเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ด้านลุ่มไม่พอ วันนี้เขาก็เอาด้านลุ่มมาอยู่ข้างเทิง
อืม
เขาสิเพื่อไว้เอาตะปูเข้า
พอหยังคือเอาอยู่เทิง
เพราะตัวนี้มันเกิดแดดทั้งแล้ว
ๆอ๋ออย่างมันพลอย
มันพลอยมันสิพลอยเอาตัวนี้ขึ้นมาใส่
โอ้ เอาตัวที่อยู่ใต้ดินน่ะขึ้นมาเทิงๆบัดนี้
กลางเอาตะปูคัดไว้ก่อน อันดับแรกเอาตะปูคัดไว้ แล้วก็ดึงไป คัด ตัวนี้ มุมนะ เราต้องพับ คันถ้าว่าพับมันสิย่านมันมันสิบ่ตรง ต้องพับมุมมันก่อน เพื่อให้แยงมันมันมันเข้ามุมมัน
อืม
แล้วก็ดึงมันตึงๆตะปูที่ใช่เป็นตะปูสามกันอยู่มุมนะ
แต่ปูช้างมันใหญ่ขึ้นมาเนาะ
มันไงคือมันขัดมันสียาว บัดนี้ตะปูที่ใช่ขัด ว่าเป็นมุมนะเขาใส่ตะปูสองครับ
อืม
ตะปูสองสั้นๆ คัดระหว่างกลางก่อนเลยก็คัดอยู่นี่อีกทีนึง ตะปูใส่ได้หลายปีครับหาปีแล้วยังหมดปีแล้ว พอตอเขาบ่ต้องไปเย็บไปอย่างนั้น เอาไม่
รอยต่อของแยง
ไม่ตอของเอง เอาไม่แนบเขาละตีตีเขาโลด
อืม